สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนมาตราตัวมาตราแม่กอกานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนมาตราตัวสะกดแม่กก นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำที่ใช้ตัวสะกดแม่กกเนี่ย ถ้าเป็นคำที่มีกอไก่เนี่ยมันจะตรงมาตรานะคะ แต่ถ้ากอไก่รอเรือนะคะ ไม่ตรงมาตราขอไข่ไม่ตรงมาตราคอควายไม่ตรงมาตราคอควายรอเรือไม่ตรงมาตราแล้วก็คอระฆังก็ไม่ตรงมาตรานะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะ คำแม่กกนะคะ เดี๋ยวดูตามคุณครูนะคะ เช่นคำว่าโชคนะคะ นักเรียนดูนะคำว่าโชคเห็นไหมคอควายเห็นไหมคะถ้าเป็นคำอ่านเนี่ยมันก็จะชอโอกอโชคก็คือแม่กก แต่เวลาเราเขียนนะเราใช้คอควายนะคะ ถ้าแต่งเป็นประโยคก็เช่นคำว่า วันนี้เราโชคดีที่คุณแม่ซื้อขนมมาให้ ดูตัวนี้นะคะ ตอนนี้ นะกอไก่เห็นไหมคะ อันนี้ปอากอปาก อยู่ในมาตราตัวสะกด อันนี้ตรงมาตรานะคะเพราะสะกดด้วยกอไก่ มาดูตัวนี้นะคะ คำว่าตัวเลข เห็นไหมคะ ตัวเลข เวลาเขียนเราสะกดด้วยขอไข่ แต่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กก เพราะเวลาเราอ่านเนี่ยรอเอกอเลข แต่เวลาเขียนใช้ขอไข่นะคะมาดูคำว่าโลก นะคะคำว่าโลกเห็นไหม เวลาเป็นคำเขียนเนี่ยสะกดด้วยคอควาย แต่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกเช่นแต่งประโยค ตอนนี้เป็นไงคะ เชื้อไวรัสโควิดนะคะ 19 เป็นโรคชนิดหนึ่งที่ร้ายแรงมาก ซึ่งนักเรียนก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ คำว่าสุขเห็นไหมคะคำว่าสุข สออุกอสุข ถ้าตัวสะกดก็อยู่ในมาตราแม่กก แต่สะกดด้วยขอไข่ คำว่าพัก นะคะคำว่าพัก ใช้คอควายนะคะ เขียนเป็นตัวสะกด แต่เวลาเราอ่านนะคะ พออะกอพัก ก็คือมาตราตัวสะกดแม่กก เทคนิคเห็นไหมคะเทคนิค นี่เนี่ยใช้คอควายไหมคะแต่ถ้าเกิดเราอ่านทอเอกอเทคนออีกอนิกก็มาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ ประมุกเนี่ยเห็นไหมประมุกนะคะนักเรียนดูนะประมุกใช้ขอไข่ใช่ไหมคะแต่เวลาเราเป็นตัวสะกดเนี่ยมออุกอมุกนะคะ จากตอกอันนี้สองคำเลยมาตราตัวสะกดนะคะแม่กกทั้งสองตัวเลยคำว่าจักก็จออะกอจักตรงตัวนะคะตออกตอก ตอนนี้นักเรียนก็ดูนะคะว่า คำแต่ละคำเนี่ยเราสังเกตได้สังเกตจากเนี่ยตรงนี้เห็นไหมกอไก่เห็นไหมอันนี้ตรงตามมาตรา ถ้าเป็นขอไข่แม่กกแต่ไม่ตรงตามมาตรา คอควาย เป็นตัวสะกดแต่ไม่ตรงมาตราคอระฆังเป็นตัวสะกดแต่ไม่ตรงมาตราถ้านักเรียนจำตรงนี้ได้นักเรียนก็สามารถที่จะรู้ว่าคำแต่ละคำเนี่ยตัวไหนเป็นอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรนะคะ ก็จะให้การบ้านนักเรียนอีกเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็ดูรอบๆตัวเรานะคะคำใดบ้างที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กก แล้วลองแต่งประโยคซิว่าเป็นประโยคอะไร เดี๋ยวเวลาโรงเรียนเปิดเทอมมา เราก็จะมาให้นักเรียนนำมา present นะคะ จากการที่เราเรียนออนไลน์แล้วเนี่ย เราได้ประโยชน์จากการเรียนอย่างไรนะคะ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะคะ วันต่อไปก็จะพบกับมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ ก็คือสะกดด้วยดอเด็ก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ